ขายที่ริมลำธาร อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ที่ดินสวย โอบล้อมด้วยขุนเขา 360 องศา ติดสายธารน้ำไหลตลอดปี ใกล้ถนนลาดยางเส้นหลัก ไปแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังได้มากมาย ห่างจากกรุงเทพเพียง 140 กิโลเมตร ราคาขายยกแปลง 1 ไร่ 2 งาน ขายเพียง 2,096,000 บาท